วิปัสสิสนมาตุจาคุมันตาสสิริมโตสิกิสปินามาตุสัพพพุทานุกัมปิโนเวสปุสนมาตุนาหาตกาสตปาสิโนนามาตุกกุสันตาสมาลเสนาปมาติโนโกนาคมนาสนมาตุพรามนาสหุสีมโตกาสปาสนมาตุเวปมุตตาสสะปฏิอังคีรสาสนมาตุสัพยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธรรมมเทเสสิสัพพทุขาปโนทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธาหิตังเทวมนุสานังยังนามาสันติโคตมังวิชาจรณสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจรณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ